โอเคครับ ก็วันนี้เราจะมา ดูนะครับ ปืนของเล่นนะครับผมก็เป็นปืนสั้นนะครับ ซื้อมาจากตลาดนะครับ ก็เป็นปืนพกที่ สวยงามตามท้องเรื่องนะครับ เอ้ย เป็นปืนของเล่นนะครับผม ดูภายนอกก็ สวยมากครับ ก็เหมือนจริงอยู่นะครับ แต่ก็ยังว่านะมันคือปืนของเล่นนะครับ ซื้อมาในราคาที่ สามสิบบาทครับ อันนี้ผมไม่ได้มาขายของนะก็มารีวิวเฉยๆนะครับ อันนี้ก็จะเป็นส่วนของแมกกาซีนนะครับผม กดปุ่มตรงนี้นะครับ แล้วก็ดึงออกมา นี่นะครับแมกกาซีน ก็บรรจุกระสุนนะครับ ปืนอัดลมที่เราเราเล่นแถวบ้านนะครับ วันนี้ก็จะซื้อมาลองเล่นดูว่า มันเป็นยังไงครับหรือฟื้นความทรงจำครั้งในวัยเด็กๆ ก็ชักปืน นี่ครับ ก็ยิง เนี่ยครับ ก็ปืนของเล่นนะครับ เราจะมาลองใส่ลูกกันดู ครับก็มีกระสุนให้บรรจุนะครับผม บรรจุกระสุน ก็จะลองสักสี่ห้านัดก็พอนะครับ รีวิวเล็กๆน้อยๆครับ ก็ใส่ไปนะครับ ดึงแม็กรีโหลดออกมาก่อนนะฮะ บ้านๆนะครับ สะดวกสบายสไตล์บ้านๆของเด็กเล่นนะครับผม ก็อยากเอามา ลง YouTube เล่นสนุกๆนะครับผม นี่ครับ โอ้โห สุดยอด ของจริง เดี๋ยวจะลองไปทดสอบดูนะครับว่า มันแรงไหม แล้วก็มันตรงไหมนะครับ สามสิบบาทนะครับ โอ้โห ดู ลำปืนนะครับ กล้องนะครับ โอ้โห ก็ เหมือนจริงนะครับ แต่ก็ลั่น อะไรไม่ได้นะครับ กดอะไรไม่ได้เลย <laughs> ไม่มีอะไรเลย นะครับ โอเค ลองไปดูกันนะครับ โอเคครับ ก็ระยะนี้ นะครับ เรามาดูกันนะครับ จะยิงเข้าเป้าตรงที่สีดำๆตรงกล่องนั้นครับ อันนี้ก็เป็นภายในห้องผมเองนะครับ ง่ายๆนะครับ สนุกๆนะเพื่อนๆ นี่นะครับก็เป็นปืนนะครับ โอเค โฟกัสแล้วนะครับ เราจะมาลองยิงดูเป้านะครับผม อ่าผมจะนั่งยิงนะครับ หลังกล้องนะครับ ก็ชักลำปืนนะครับ โอ้โห ขัดลำกล้องด้วยวะ กระสุนเยอะเกินไปนะครับ เดี๋ยวขอปลดแมกกาซีนดูก่อนนะครับ โอ้โหกระสุนตกนะครับ ก็ตามราคานะครับผม ใส่เยอะก็ไม่ได้นะครับกระสุนโอ้โห ติดขัดนิดนึงนะครับ อาจจะใส่ได้ทีละนัดหรือเปล่าไม่แน่ใจ ลองดูครับ โอ้โหเชียร์ออกสองลูกนะครับผม คุณภาพมากครับออกสองลูก นัดที่สองครับ ไม่ออกครับ ไม่ออกครับในค้างลำกล้องนะครับ โอ้โห นี่ครับก็สามสิบบาทครับประมาณนี้ครับ ค้างรังเพลิงนะครับทุกคน เดี๋ยวผมขอแก้แป๊บหนึ่งนะฮะ ครับก็เราใส่ลูกไปเยอะเกินนะครับสักสามลูกก็พอนะครับ ตะกี้พังครับปืนขัดข้องเล็กน้อยนะครับสามสิบบาทขัดข้องเล็กน้อยครับสักสามลูกพอนะครับ เรามาลองยิงดูกันนะครับจะตรงไหมครับ โอ้โห โคตรเบาบอกเลย โอ้โห ไม่มีความตรงเลยนะครับ โอ้โหมันจะไม่โดนเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปรีโหลดกระสุนกันก่อนครับ ตอนนี้ กระสุนหมดครับใส่ทีละสามนัด ครับก็มาแล้วครับ มารีโหลดกระสุนกันนะครับ คราวนี้ขอเพิ่มสักสี่ลูกนะครับสามลูกน้อยเกินไปนะ ยิงกันไม่ค่อยมันเลยนะครับ โอเคนะครับกองสั่นนิดนึงนะครับ มือสมัครเล่นครับ โอเคครับขึ้นลำไกลลำกล้องครับ โอเคหลุดหรือเปล่าวะเนี่ยไม่หลุดโอ้โหสามสิบบาท ก็น่ากลัวเหลือเกินนะครับจะแตกนะวะเนี่ย ครับก็มาลองยิงดูกันครับ นัดที่ชุดที่สองครับเฮ้ยตรงนี้ตรงนะแต่เล็งไม่ตรงหรือเปล่า นัดที่สอง โอ้โหไม่แรงเลยวะ นัดที่สาม โอ้โหตรงครับตรงบางลูก นัดที่สี่สุดท้ายครับ โอ้โห โอเคเช็คเคลียร์ ไม่มีปืนนะครับโอเค จบ โอเคครับผมสำหรับวันนี้ก็มารีวิวปืนนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูอีกทีนะครับว่าเป็นยังไงนะครับสามสิบบาท ครับก็เล่นสนุกขำๆได้นะก็ ไม่ได้แรงมากนะครับผมปืนก็ ไม่ตรงด้วยนะครับ ไม่แรงไม่ตรงแต่ก็สำหรับเด็กนะครับสามสิบบาทก็โอเค ก็ไม่ได้แย่นะครับ ถ้าเป็นเด็กๆเล่นก็คงจะสนุกครับ ไม่ได้คาดหวังอะไรมากครับ ก็ตามกำลังทรัพย์นะครับที่มี เนี่ยครับก็ถือว่าโอเคนะครับ ปืนค่อนข้างสวยนะครับ บางคนอยากจะเป็นตำรวจทหารอะไรเงี้ยฮะ ก็มีปืนไว้เท่ๆสมัยเด็กๆก็ สนุกดีอีกแบบนึงนะครับ นี่ครับ ป้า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 เล่นเป็นเด็กสนุกเหมือนกันนะครับ เป้าไม่ตรง <laughs> ไม่ค่อยแรงฮะ โอเคครับ ก็เล่นสนุกสนุกขำๆนะครับ ก็คลิปนี้ก็ ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ เล่นใครที่เบื่อๆเซ็งๆก็ ลองหาซื้อมาเล่นกันได้ครับ ก็คุณภาพก็จะตามมีตามเกิดครับ เล็กๆน้อยๆสนุกกันไปตามภาษาเด็กๆนะครับผม โอเคครับ สำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับผม ใครชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe นะครับผม เดี๋ยวครั้งต่อไปอาจจะมีปืนกระบอกไหนก็เดี๋ยวจะเอามารีวิวให้ดูนะครับ โอเคครับผม ก็สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณมากครับที่รับชมรับฟังนะครับ ขอบคุณครับ